พี่น้อง สิขอเลยแล้วกินเลยได้บัดนี้ขอเอาให้หนูกินไหมนึง เอาละ ตาฉันดำบ่ มันโอเคบ่เนี่ย
โอเคอยู่
บ่เหยอะ
สับมัน
ฉันถามเอื่อยแล้วว่าเราห้องเพลงเป็นบ่
บ่เมาก็ร้องบ่ออกแล้วมันอยากอาย
บ่มากกำลังบ่ คนเสียงมันจะห้องเพลงมวนค่ะ มันเป็นจนเป็นแป้งแล้วมันเย็น เพิ่นเอามาให้แม่ห่างมาให้พี่
ชอบใส่แป้ง
ตำอิลุมลุมบุมบัม
นั่งตามสามเกียร์ก่อน
เลิศเด้อแม่ติ๋มห่วงพี่น้องเราก็ห่วงได้อะ
แล้วแก่ไว้ขากเนาะ
ต้องแกแบบเร็วเพราะใจบางพันแสน แม่ติ๋มห่วงเด้อค่ะ นี่เอง น่ะ เส้นพายจะคว้างแหละ
ช่วงนี้คือสิมีงานหลายเนาะ
ฮะ แล้วก็
ช่วงนี้งานคือสิหลายเนาะ
จ้ะ วงใหญ่เพิ่งเปิด ไปใส่นั่น ไปหาหลอดเด้อไปหาหลอดเด้อ จริงแล้วหนูอยู่รถแฮ อันนี้โอกาสดูจะสิได้มาวงใหญ่
ของอีหยังจ้ะรถแห่
ตัวสองสาวหน่อยนี่แหละ เป็นผู้ใดก็มาตะคุ่มตะคุ่มเป็นตะย่านแท้อยู่หั่น
เมาเด้อ
มีขนมกินอยู่ด้วยเหรอเธอ
เออ ขนมฉันมีสองห่อขนมตั้งแต่วันที่ไปหอเธอ ฉันเอามาอยู่
ใช่ไหมขนมนั่นนะ ขนมที่ฉัน เอามาเนี่ยเมื่อคืนนะมาจากบ้านพี่วัดอ่ะ
ขนมอะไร
ฉันเอาใส่หลังรถบอก
อ๋อ ไม่ได้เอาใส่ฉันไม่ได้เอามา
ฉันถือขึ้นมาอยู่
แต่อยู่นี่
แน่หนีบอ่ะ เดี๋ยวให้นั่งออกมานั่งเป็นหมู ความ หนูต้องเก็บหลังรถดิ ให้เจนั่ง มันโหกอ่ะรถบอลำ เมื่อนั้นก็ไปจอดรถอะ ขับรถไปจนน้ำมันเบิดเนาะ
ขนมจากบ้านพี่วัดอยู่ฝั่งนั้น
บ่
แต่อันนี้เธอมาจาก
เอากินกับเธอก็ได้ หาแนวกินแล้วพี่น้องก่อนเถอะ
ไปสิตะมวนเด้อเนาะ
ฮะ
เป็นตะมวนสนุกมาก
คันมันบ่คิดหยังมันก็ม่วน เอาคนมักอะใจมักมันก็ม่วนหมอลำ ใจไม่รักทำไม่ได้เด้ นี่แม่เธอมันประดับแม่นบ่เนี่ย
เดี๋ยวน้ำตาลทับ แต่ขึ้นเวทีมันพอดีไง ข้างล่างน่ะมันดับ
ถ้าสั่นก็บ่เป็นหยัง
พอฉันแต่เห็นเธออันนี้ก็จะว่ามันจืดมันมาก็เอาสีดำเพิ่มเข้าไป แต่ขึ้นเวทีน่ะมันจะพอดี
กินอยู่บ่ขนม
อุ้ยเพราะอะไร
จ้า จ้า ตีได้แล้วจ้ะนี่
ฮะ
ตีได้แล้ว
สิตีหาแล้วสิเตยล่าแล้วนี่ จบฉากเจ็ดว่าซั่น เตยล่าซ้ำเก่าบ่สิบ่เตย ห่วยตีหาแล้วเด้นี่ พี่น้องเดี๋ยวเตรียมตัวไปเตยล่าก่อนเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ
ก็จะเอิญ
ค่ะพี่น้อง กาตอนนี้ก็เตยล่าแล้วนะคะ อัน มาสองยังได้กลับสามพี่น้อง เอ๊ะ แต่เราก็ยังอยู่อยู่นะคะสวัสดีค่ะนี่
สวัสดีค่ะ
<laughs> แต่เราเป็นคนดูเป็นคนใจดีนะทุกคนเป็นคนบ่มีพิษมีภัย
ขึ้นไม่ใช่ฉันไห่เด้อค่ะสมูเสมาทิ้ง ที่นี่
เนาะ
กระชอกอยู่เลย
สู้ๆเด้อเอ้ย
จ้า
นั่นล่ะบัดยามนั้น เราบ่มีโทรศัพท์พี่น้องแล้วก็อยากติดต่ออยากอิหยังอยู่แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดได้ล่ะเนาะ ก็ จำชื่อเอาตัว
เบอร์ลูกก็มีอยู่แต่ของอยู่กรุงเทพ
บ่
ว่าสิโทรขอเงินเขาให้เขาโอนให้แนวกับวันนี้มันดึกแล้ว
อ๋อเป็นหยังดอกแต่ว่าพอกันมันดีแล้วล่ะ มันเรื่องบังเอิญดอก เอา เทื่อหน้าแล้ว สิมานอนบ้านเราบ่ล่ะบัดนี้บ่ได้เช่าโรงแรมเด้
เดินกว้างใหญ่
เดินกวางแล้วว่าปูสาดนอนโลดแล้ว
จ้า มีแต่แอร์ แต่ว่าพัดลมน่ะหลายโพด
เออบ่ยากดอกค่ะ เทื่อพ้อหน้ากันอยู่ไสก็สิได้ทักทายกันนำเฮา บ่ได้หวังอิหยังดอกเนาะเพราะว่า
จ้า แล้วคิดกันเลยขอเงินน่ะก็คิดคิดคิดแล้วคิดอีกแล้วเป็นป่านนี้บ่สนอกว่านะ
อันเว้าความรู้สึกให้ฟังแหน่
ความรู้สึกบ่
ตอนที่เขาไป
ตอนแรกน่ะมานำหมู่บัดนี้อั่นตอนแรกบัดนี้สิกลับ เขาผัดหนีก็เลยว่าเออไปหาหลานก่อนนะสนอกลูกฮักไอ้แพนล่ะยืมเงินมากันนะบอกว่าแม่มันกินเหล้าเมาอันนี้กลับก่อน เขาพูดว่ามันกลับแล้วว่าซั่นถึงมันเป็นไข้อันแดนเซอร์ล่ะ เห็นเฮาน่ะกอดลูกกอดเฮา
อืม อืมอืม
แม่เต้ วแม่เต้วคิดฮอดคิดฮอด เคยเลี้ยงเคยอันนี้กันมาแต่น้อย
อืม อืม จั่งใดก็บาดนี้
<laughs> ก็เลยบ่เห็นจ่อยก็เลยย่างมาพอก็เลยตัดสินใจกันนะว่า
ตอนนั้นหมวยไปนั่งอยู่อันเต็นท์น้องสมปอกนั่งท่าอัน
เหล้ายาปลาปิ้งก็บ่ได้กินตัวเพิ่นก็สิบ่เสียอยู่บ่สนอกมานะ
ตอนนั้นรู้บ่เจ้ คันหนูบ่ลงฉากอะสิบ่ได้พ้อเจ้เดะ
อืม
มันเป็นแนวเดะ
จ้า
คือหนูต้องขึ้นอีกฉากหนึ่งแล้วหนูแล่นสิขึ้นไปขึ้นฉากสองเอ้ย
อืม
หนูสิขึ้นฉากสองหนูแล่นสิไปขึ้นฉากหนึ่ง เกือบมันแล่นออกไปอันหลงฉากก็เลยย่างลงมานั่งเล่นเออแล้วจั่งใดบัดนี้
จ้า
คือเลยตัดสินใจไป
ตัดสินใจหวยกะสิ
อ่าฮะหนู
ดามเติบโตตั้งอยากเมื่อบ้าน เออคันกินเหล้าเมามากเพิ่นก็สิบ่เสี่ยงสินะได้ตัวของบ่กินเหล้าอยู่แล้ว
อืม
โอ้ตะกี้บ่ได้แล้วเหล้าขาวนิบแอวแล้วเด้อ
เออ ก็ว่าแล้วก็เศร้าก็ดีแล้ว ก็เพิ่นก็
ลูกกันแฮงคล่ำหลาย
เพิ่นก็ไปพี่น้องเพิ่นก็ ไปนั่ง แอนเฮานั่นบ่ได้ยากเดะคันว่ามี บ่ได้
ตอนแรกที่ว่าว่าสิให้ไปว่าสิมาส่งน่ะนึกว่ามากับคณะหมอลำ
อืม
ก็เลยเป็นเอออะอยู่
บ่ก็มาเอง
เพิ่นสิมาส่งจังได๋ซั่นเนาะ
อืมนั่นล่ะก็เลยว่า ก็เล่นหนูน่ะได้เต็มมือ200
อืม
เออได้ติปมือ200ตั้งแต่มานี่ก็ยังบืนมาอยู่มาเฮ็ดงานนั่นว่าแต่อยากมาเฮ็ดงานแหมนึกออกบ่
แนวเคยมาเนาะ
แม่นเราก็อยากมาลำมาหยังหั้นล่ะเราบ่ได้บ่ได้เราบ่เป็นหยังดอก มันมาถึงช่วงที่หนูบ่
จ้า
มีนะเจ้ก็เลยตัดสินใจว่าฮ้วยคือสิโตนเลาแท้บาดนี้ ก็บ่มีเงินให้เลาเลาสิกลับจั่งใดล่ะ คันไปขอผู้อื่นเขาคือสิบ่ให้ตั่ว
แต่ว่านั่งอยู่หน้าฮ้านหมอลำแนมแนมหาคนรู้จักแนมหาน้องหาแต่น้องมาเล่นมาเที่ยวมันก็บ่มา
คน คนเขาบ่ได้ให้กันง่ายง่ายเดะ
เรียน
คันบ่สิโตนอีหลีน่ะ ก็เลยว่าเอาจั่งซี้ซะเจ้ เจ้าอยากกลับบ้านแม่นบ่บ้านเจ้าอยู่นี่แม่นบ่ว่าซั้นไกลบ่ว่าซั้น ก็เลยถามเลาว่า6-7 กิโล เลาว่าซั้นมาข้อยสิไปส่งแต่ว่าเจ้าท่าข้อยได้บ่ เลาก็ว่าได้อยู่
ลอยนอนอยู่ศาลาเนี่ย
บัด <laughs> บัดทีนี้ก็เอ้าเราจะสิไปท่าไสก็สิไปท่าอยู่แถวนั้นเต็นท์เพิ่นมันก็สิบ่เรื่องบ่ดีหั้นนะก็เลยว่า
เลี้ยวสามแยกข้างหน้าแล้วจ้ะมันจะเขียนป้ายว่าวัดป่าธรรมดิ
ได้
ทางลัดมันบ่ไกล
อันเราก็เลยว่าเราสิไปนอนอันนั่งเล่นอยู่ใต้เวที ใต้บันไดมันก็จั่งใดล่ะคนแล่นขึ้นแล่นลงเนาะ
มุดเข้าไปเบิ่งหมอลำแล้ว
โอ้
ดังอยู่ซั่น
โอ้โหไปเบิ่งหมอลำบ่นี่
จ้า
โอ้ยบ่ได้ซื้อบัตรตัวนี้
เพราะว่า บ่เพราะว่าหลานแพทย์นั่นน่ะบอกให้มุดเข้าไปหาหลาน
โอ้
เลี้ยวซ้ายเป็นบ่ค่ะ
เอาบ่เป็นหยัง
แม่นจ้ะเอ้ยเลี้ยวขวานี่
ก็ว่ากันไป ก็เลย
เลี้ยวซ้ายมันสูงแล้วทางไกล
อั่นเป็นห่วงนางก็เลยให้ เอาสาดมาปูไว้ข้างรถนี่เด้อยายทางนี้ก็เลยให้อั่นใบตองมานั่งเป็นหมู่
ขับต่อไปอีก 5 กิโลเมตร
ก็ไคแหน่แต่ว่าเต้ยลาเร็ว
มุ่งหน้าทางตะวันออกไปยัง
อืม
ถือว่ามันก็บ่เร็วมันก็สอดแจ้งเข้าใจบ่มันสอดแจ้งแต่ว่าด้วยเพิ่นขอมาให้ว่าให้ลงเร็วกว่านั้นแหน่นะคะ
M166 ขับต่อไปอีก 1 กิโลเมตร
ลงเร็วอั่นประมาณครึ่งชั่วโมงดอกค่ะ ก็เลย เพิ่นก็เลยท่าบ่โดนปานใด แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นไปงีบมาได้เลยล่ะจักไปงีบไสดอก นั่นล่ะ ก็
งาม
ฮะ
ส่งขนม
ส่งอิหยัง ไส ส่งแม่หนูตั่ว ใส่ดีเดะ
เป็นผ่าเลย ตาย
หนูใส่แต่เสื้อผ้าแม่เดะ ส่งแม่ซิ้นเนี่ยใส่อยู่นี่ก็ซิ้นแม่นี่ นี่
เออ เออดีแล้ว
อีก 400 เมตร
มันก็พอได้คิด
อัน
เลี้ยว
ฮอดอีกล่ะ
นี้ก็ตายเบิดพ่อกับแม่ก็ได้
ขวา
เออสิบ่เป็นหยังดอก แต่กี้เจ้าก็สิมีบุญคุณนำข้อยล่ะข้อยจั่งได้พ้อเจ้า บ่ได้ช่วยหยังหลายแต่ว่าบ้านเพิ่นอยู่นี่ก็ยังดีอยู่ เพราะว่าคันมันแย่กว่านั้นหนูก็ช่วยหยังบ่ได้บ่หลายกว่านั้นเลยอะ
เลี้ยวขวา
หนูก็ยังรู้สึกดีว่าหนูได้มาส่งแหม แกหัวพี่น้องโอเคค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นก็ฮอดบ้านเพิ่นล่ะค่ะเดี๋ยวฮอดบ้านเดี๋ยว
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือ
เอ๊ะ
ขับต่อไปอีก
เพิ่นว่า
1 กิโลเมตร
เพิ่นมีโทรศัพท์กันนั่นล่ะค่ะน้องหมวยเต้ยสะเดิดนะพิมพ์เข้า YouTube มื้อใดมีโทรศัพท์
จ้า
ก็สิได้พ้อคลิปเจ้าของอยู่เด้ ลง YouTube ได้นี่ นะคะพี่น้อง เดินทางต่อนะคะพรุ่งนี้ มื้ออื่นอยู่อั่นขอนแก่นนะ
อันนี้มันเป็นปีกบ่จ้ะนะ
<laughs> ผมปลอมนั่นล่ะค่ะ
หนักหัวบ่จ้ะ
อัน
มันชิดแล้วบ่
ผู้อื่นเขาเจ้าหนักกว่านี้ค่ะ หาลังวงแฮ่งหนักกว่านี้อีก อันนี้ยังถือว่า อรุมอร่วย <laughs> ค่ะพี่น้อง โอเคค่ะอาจสิบ่ได้ถ่ายบ้านเพิ่นนะคะแบบ ก็บ่ลาบละลวงไปถึงขนาดนั้นนะคะเดี๋ยวจั่งใดก็มื้อนี้เอื้อยเพิ่นฮอดบ้านแน่นอนค่ะเนาะ
อืม
เนาะเจ้เนาะมื้ออื่น
อ่า
อีก 300 เมตรเลี้ยวขวา
ว่ากันใหม่นะคะ เจอกันนะคะที่ขอนแก่นนะคะเช้านี้แหละ
ไปเด้เนาะ
ลุมเลยจ้ะลุมเลยจ้ะ
ขอนแก่น
<laughs> โอเคค่ะพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ เดี๋ยวให้หนูจัดแจงเจ้าของให้เรียบร้อยก่อนค่ะ จัดระบบจัดหยังให้มันบ่เฟอะฟะก่อน เดี๋ยวหนูสิมาถ่ายคลิปดูๆให้พี่น้องเบิ่งนะคะ พี่น้องค่ะ โอเคค่ะ
เฮียนก็บ่แม่นของเจ้าของดอกแต่พัดแม่ตายก็เป็นเฮียนห่างอันนี้มันอยู่เฮียนหลานเขย
บ่
จ้าลูกสาวมันมาจากกรุงเทพเขาเลยให้อยู่จากน้ำค่าไฟเอาจ้าเฮียนหลังใหญ่ เจ้าของบ่ทันมีเงินไปเฮ็ดดอก
เป็นหยังดอก เดี๋ยวมื้อใดมื้อหนึ่งมาเฮาก็สิคิดออกเองว่าเฮาสิเฮ็ดหยังจั่งสิมี เฮายัง มี เฮาเนื้อเฮาบ่เป็นบ้า <laughs> เออ
คืออยู่หาลังเทื่อหาเทื่อกูได้แบกกระสอบน้ำข้างสะพานลูกกูสิเบิ่งกูบ่น้อสะดอกเนาะว่าซั่นว่า
อิหยังก็บ่ทอเป็นบ้าเดะ มันบ่ถึงขนาดนั้นแหมเจ้เข้าใจบ่
อันนี้คิดไปเองดอกห้วยถ้าบ้านพักคนชราเอาอายุส่ำนี้ไปอยู่แต่โดนแล้วนี่เดี๋ยวนี้นะ
โว้ยมันชีวิตเราบ่ได้ง่ายปานนั้น ไปอยู่บ้านพักคนชรามันง่ายโพด
อันนี้คิดไปเองดอก ของมื้อนี้น่ะ
ถึงวาระนั้นคนบ่มีไผเบิ่ง
คิดยามท้อซื่อ
เราต้องสู้นะ หนูก็เพิ่งเริ่มต้นใหม่คือกัน เริ่มจากบ่มีหยังนี่ล่ะ
นี่ล่ะมาสู้กับโลกอันนี้นะแฮงอันนี้บัดนี้
อยู่ที่ใจนะเจ๊
ใจหอดไหมค่ะ
ไป
เลยขึ้นไปจักหน่อยจ้ะ
เอาไป
นี่ล่ะเลยลงเรื่อยไป
เป็นกำลังใจให้เจ๊เพิ่นเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ ก็ ขออนุญาตเดินทางกันก่อนนะคะ เจอกันพรุ่งนี้ที่ขอนแก่นนะคะ วันนี้ล่ะค่ะ วันนี้ล่ะค่ะ โอเคค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้สวัสดีค่ะ